ครีเอเตอร์มือใหม่ไม่ค่อยเก่งแล้วก็พูดไม่เก่งนะคะ อายกล้องค่ะ เพิ่งมาหัดพูดในไม่ไม่กี่วันนี้เองขอให้เพื่อนๆเข้าใจและให้อภัยด้วยนะคะ
อ่าซึ่งตอนนี้ก็เออกล่องเบเบดของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับผมฮะมันจะมีประกอบด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะครับก็คือไอตัวนี้สีแดงครับผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันฮะแล้วก็ตัวสีฟ้าครับก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันครับผมเพราะว่ายังดูไม่ถึงครับผมรู้แค่เดนซอสไหมตัวของแชมเปี้ยนนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำการเปิดกันเลยนะครับผมสำหรับในส่วนของเออกล่องนี้นั่นเองครับผมฮะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมไปเอาจริงๆก็ดูครับผมฮะถ่ายคนเดียวที่มันลำบากเหมือนกันนะครับผมก็ดู <laughs> ขาดครับคนดู แรงเกินครับน่าจะเป็นเบเบดครับคนดูครับใช่ไหมเบเบดเลยนี่ครับผมสนามครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาลองทำการประกอบกันก่อนนะฮะซึ่งประกอบก็น่าจะไม่ยากหรอกมั้งคนดูใช่ไหม ยาก แป๊บนึงครับเรียบร้อยเออก็ไม่ยากนี่หว่าเสร็จแล้วครับผมอุ้ยสวยนะเสร็จแล้วครับ อ่า เรียบร้อยแล้วสำหรับสองตัวนะฮะคนดู เอออันนี้เสียคะแนนนะครับผม ปึ๊บมาต่อมาคือตัวนี้ครับ โอ้ย <laughs> มันออกเดี๋ยวก่อนครับมันออกไปที่พื้นเดี๋ยวก่อนครับมันไม่ลงสนามครับแป๊บหนึ่งเอาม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 า ยากกว่าที่คิดนะครับผม ฟังฟังฟังมือไม้อ่อน